แก่นหลักของสมาคมนิสิตเก่าของเราก็คือสายใยนิเทศสายใยสังคม
ครับ ครับ
ถ้าครูมาบอกยังไงก็ต้องทำ
อืม
ส่วนโจทย์ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แอป checkPD 40 เมื่อไหร่โหลดได้เลยค่ะ
อ๋อ น้องแอฟเหรอคะ น้องแอฟเขาไม่ได้เป็นนางเอกค่ะ ถ้านางเอกต้องมี love scene กับพระเอก น้องแอฟเขาเป็นฝาเฉยๆ เอาไว้เปิด เอาไว้ปิด เอาไว้เรียกให้คนมาดูเยอะๆ
เต็มที่กับแซยิด
สวัสดีครับ ผมชื่อโลจน์ นันทิวัชรินทร์นะครับ ผมเป็นนิสิตเก่าคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในวาระ 60 ปีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาเราอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ที่พวกเราได้ทำร่วมกัน ซึ่งมีชื่อเล่นนะครับว่าโครงการกฐินพาร์กินสัน คนที่จะเป็นคนเล่าได้ดีที่สุดตั้งแต่ตอนต้นว่าเป็นที่มาที่ไปอย่างไร จะเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณครูกี้นะครับ หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.หม่อมหลวง วิตราธรจิรประวัติ
7 ปีที่แล้วตอนนั้นครูเป็นนายกสมาคมนิสิตเก่านิเทศศาสตร์จุฬาอยู่ดีๆก็มีฟ้าส่งซองกฐินมาให้ครู
ครับ
เราเข้าไปหานิเทศครั้งแรกเนี่ยด้วยความที่เราต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะเราอยากจะให้คนเข้าใจว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยมันคือโรคอะไรคนในสังคมยังไม่รู้จักโรคนี้มากนัก แล้วก็ไม่คิดว่ามันอยู่ใกล้ตัวเราอะค่ะแต่จริงๆโรคและอาการเนี่ยมีผลกระทบกับชีวิตของคนคนหนึ่งมากทีเดียว
ครูก็เปิดดูแล้วครูก็คิดว่าได้ล่ะเราควรจะทำอะไรดีๆแก่นหลักของสมาคมนิสิตเก่าของเราก็คือสายใยนิเทศสายใยสังคมสายใยนิเทศคือเราจะรวมพลังกันจะทำอะไรก็ได้เพื่อเป็นสายใยกับสังคม
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ครูคนเดียวอ่ะถ้าจะทำอะไรอ่ะมันไม่ได้มากหรอก ครูก็เลยเชื่อว่าครูคนเดียวบวกกับนักเรียนทั้งกองทัพน่าจะทำอะไรดีๆได้มากขึ้นและมีประโยชน์มากขึ้นดังนั้นเมื่อครูได้รับซองกฐินมาจากฟ้าแล้วครูก็จะแจกซองกฐิน
ครับ อืม
<laughs> ไปให้นักเรียนของครูเพื่อทำสิ่งดีๆร่วมกันครูสอนหนังสือมา 20 ปีนะครูอยู่กับเขาเต็มที่เลยนะครูเลยรู้ว่าคนไหนคือแชมป์
อืม
และคนไหนไม่ใช่แค่แชมป์แต่เป็นแชมป์ที่ชอบทำอะไรดีๆให้กับคนคนอื่น
อืม
ดังนั้นครูก็เลยแจกซองกฐินไปยังแชมป์คนนี้แชมป์คนนั้นแชมป์คนโน้นมาด้วยกันมาเป็นสายใยนิเทศของครูเพื่อสายใยสังคม
ถ้าครูมาบอกยังไงก็ต้องทำ ส่วนโจทย์ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ชมรมเพื่อนพาร์กินสันก็ช่วยกันเล่าบอกว่าเวลาเขารักษาเนี่ยคือเขาโอเคนะ แต่เวลาที่เขาไปใช้ชีวิตในสังคม เกิดบางทียามันอ่อนแรงลงอะ
ครับ
อาการมันก็จะขึ้นมา พออาการขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคนรอบตัวไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
อืม
เขาก็จะมีความรู้สึกไม่สบายใจ
ครับ
ไปไปมามาเขาไม่อยากออกไปข้างนอกแล้ว เขาก็อยากอยู่กับบ้าน ก็เลยทำให้มันเหี่ยวอะ คุณหมอก็บอกว่าอยากให้คนรู้ว่าคนที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยเวลาเขามีอาการเนี่ยมันจะมีอาการอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็อยากให้คนข้างนอกเนี่ยรู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง ก็ถามคุณหมอว่ามันมีอาการอะไรที่ให้จำได้บ้างจำง่ายๆนะคะบีก็สรุปได้ว่ามันจะเป็นช้าแข็งเกร็ง แล้วก็สั่น คือคนจะชอบคิดว่าพาร์กินสันจะสั่นอย่างเดียวแข็งเกร็งก็คือบางทีแบบเหมือนเป็นหินไปเลย
อืม
หน้าตาเหมือนแบบไม่มีความรู้สึก หรือว่าช้าก็คือทำอะไรอยู่ก็หยุด ซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะหงุดหงิดแล้วคนที่เขาเป็นผู้ป่วยพาร์กินสันเขาก็จะรู้สึกไม่ดี เราก็เลยบอกโอเค ถ้างั้นเราจะทำให้เรื่องนี้เป็นที่รับรู้ ก็บอกคุณหมอว่าขอบพระคุณคุณหมอที่ให้โอกาสเด็กนิเทศของเราได้เป็นหมอบ้าง ก็คือเป็นหมอรักษาความไม่รู้นั่นเองค่ะ
อืม อืม
ถ้างั้นเราได้บรีฟอย่างนี้แล้วน่าสนุกมากเลย
อืม
ใครจะเป็นคนรับซองกฐินต่อไป
งั้นแปลว่าครูต้องเป็นคนหาซ
สองคนคู่ซองนั้นไปคู่เลยก็คือเจ๊หม่าม
องกฐินต่อ ครับ อ่า
แล้วก็เอส
จากโจทย์ของน้องบีเนี่ยเรามาลองชมกันนะครับว่า S กับเจ๊หม่ำตีออกมาเป็นงานครีเอทีฟเป็นอย่างไรบ้าง
พาร์กินสันทำให้มีอาการ สั่น เคลื่อนไหวช้า แข็งเกร็ง และแสดงความรู้สึกทางสีหน้า ไม่ได้ มีสิ่งหนึ่งที่ในใจของพวกเขารู้สึกเหมือนกัน นั่นก็คือ อยากให้ทุกคน เข้าใจ
จุดประสงค์ที่เราทำเนี่ยเพื่อให้คนทั่วๆไปได้เห็นว่า คนที่มีอาการพาร์กินสันเป็นยังไงบ้าง เวลาเขาไปเจอ คนที่มีอาการเหล่านี้เขาจะรู้สึกและเข้าใจว่าอ๋อ อาจจะเป็นโรคพาร์กินสันนะครับซึ่งคนที่จะมาแสดงให้เห็นว่าอาการเป็นยังไง ได้ดีที่สุดก็คือผู้ป่วยด้วยกัน สุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่า จุดประสงค์ของมันเนี่ย น่าจะบรรลุ ในการที่ทำให้ทุกคนในสังคมไม่ว่าจะ เป็นใครก็ตาม ปกติผิดปกติป่วยไม่ป่วยเนี่ยทุกคนอยู่ร่วมกันได้ ทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกันได้ ในฐานะที่เป็นคนไทยเหมือนกัน
ได้ชมภาพยนตร์เข้าใจพาไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ฟังสิ่งที่ผู้กำกับได้เล่าถึงเบื้องหลังวิธีการคิดว่าเป็นอย่างไรไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมว่าสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องมาเข้าใจว่าเราทำอย่างไรถึงก่อให้เกิดเป็นแคมเปญใหญ่และประสบความสำเร็จ ไม่ทราบว่าเรื่องนี้โอ๊คควรจะคุยกับใครดีครับครู
เรื่องนี้ต้อง อิม
เราทำการสื่อสารเนาะเราก็จะรู้ว่า media หรือสื่อต่างๆ ที่มีหลากหลายแพลตฟอร์มหลายรูปแบบเนี่ยมันใช้แค่หนังอย่างเดียวไม่ได้
ครับ อืม
งั้นเราต้องโกย material ทั้งหมดที่เราพอจะหาได้เอามาใช้
อืม
media ที่ใช้เนี่ยเราอาจจะใช้ทั้งตัวหนังเอง ใช้ทั้งออนไลน์ เอาไปออกออฟไลน์ เอาไปออกตามรถไฟฟ้า ไปออกตามสื่อ out of home ต่างๆ
อืม
เท่าที่ครูกี้จะไปขอซองกฐินมาได้ เราก็จะมีโซเชียลมีเดีย
ครับ
ที่เดี๋ยวนี้คนเขาก็ตาม influ เนาะเราก็ขอให้
อืม
influ เนี่ยแชร์สิ่งเดียวที่เกี่ยวกับคอนเซปต์แคมเปญของเรา ซึ่งก็คือ
อืม
การทำให้เห็นว่าคนที่เขามีอาการพาร์กินสันเนี่ยเขามีอาการอย่างไร
อืม
ตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คืออาการสั่น ถ้ามือสั่นถ่ายรูปอะจะเป็นยังไง
อืมอืม
มือสั่นถ่ายวิดีโอจะเป็นยังไง แล้วก็ให้เขาแชร์สิ่งนี้ออกไปก่อน
คนแรกที่ครูโทรก็คือยงตอนนั้นเป็นเจ้าของค่ายนาดาว ยงเอาดารานาดาวตอนนั้นดังมากอะมีฮอร์โมนอะทุกคนลงภาพตัวเองเนี่ยสั่นๆวันเดียวกันกับที่เราปล่อยสปอตเลยเพราะนั้นวันเดียวมันจะมีพลังมาก
อืม ครับ
ทรงพลังจริงๆ
อืม
ครูโทรหาเพื่อนชื่อตะรุ่น18ตอนนั้นเขาเป็นผู้ดูแลดาราของ Exact เขาก็ขอดาราดังๆเบอร์ใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ลงให้หมดเลย
แล้วพอเราออกหนังไปปุ๊บ เราก็มีส่วนที่เป็น behind the scene ตามมาว่าเนี่ยหนังเรื่องนี้ถ่ายทำโดยที่ชวนคนที่มีอาการเป็นพาร์กินสันน่ะมาร่วมด้วยจริงๆนะ เพื่อให้คนเขารู้สึกว่าเรามีอาการแบบนี้ช่วยเข้าใจเราหน่อย แล้วก็มี behind the scene ออกไป ตอนที่เราบอกว่าเราต้องถ่าย behind the scene นะคะ
ครับ
เราก็รู้สึกว่ามันก็คือกึ่งๆสารคดีแหละ เพราะว่าเราต้องถ่ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
อืม
และเอามาเล่าเรื่อง
อืม
อยากกันนั้นเลย เราก็มีผู้กำกับสารคดีมือรางวัลไง
อืม
ก็เลยโทรเรียกเจ๊ไก่เพราะว่าเป็นมือสารคดีทำให้ตูนด้วยนะคะแล้วไก่ก็บอกครูว่า ครูครับหนังเรื่องนี้ต้องการดารา
อืม ครับ
ครูก็แอฟละกันแอฟทักษอรนี่แหละโทรปุ๊บสองคนนี้มาปั๊บแอฟนี่มาโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรเหรอคะจะให้ทำอะไรมาถึงแอฟก็แสดงได้เลย
อืม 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 อืมแคมเปญประสบความสำเร็จในแง่ไหนยังไงบ้างอะครับ
ปกติของพวกนี้มันจะวัด against budget
อืม
แต่อันนี้ budget เรา0 บาท
มันถึงเป็นที่มาของคำว่าซองกฐิน ก็คือเราไม่ได้มีเงินอะไรให้เรากลับไปขอเขาแต่สิ่งที่ใส่ให้มาคือความคิดความสามารถความเชี่ยวชาญความต่างๆมันก็เลยมา0
อืม ครับ อืม
บาทเพราะทุกคน
อืม
เอาตัวเองอ่ะ
ครับ
เข้ามาร่วมสร้างแคมเปญนี้
อืมได้
แคมเปญมันชื่อมันคือเข้าใจพาร์กินสัน
อืม
สิ่งที่เราอยากรู้จริงๆก็คือเราออกแคมเปญไปแล้วอะคนทั่วไปเข้าใจ
เข้าใจหรือเปล่า
เห็นใจแล้วก็รู้สึกร่วมกับคนเป็นพาร์กินสันมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือไปเงี่ยหูฟัง
อืม อืม อืม
feedback จากชาวบ้านที่ดูว่าแบบเป็นไงบ้างอ่ะอ่านคอมเมนต์ไปจนถึงแบบถามชาวบ้านชาวช่องที่เขาเห็นแล้วมันก็จะมีแบบ
ครับ
เขาเรียกอะไรดีมันมี feedback หรือมันมีผลตอบรับที่มันทำให้ใจฟูมากเลยค่ะครู
อืม
มีผู้ที่มีอาการพาร์กินสันเนี่ยเขาเขียนความประทับใจของเขาให้ไปในยังชมรมเพื่อนพาร์กินสัน
ครับ ครับ
แล้วคนที่ชมรมที่ติดต่อให้เรามาช่วยทำงานนี้เนี่ยส่งมาให้ครูพี่ได้รับผลของหนังสั้นพาร์กินสันมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะตามปกติพี่จะไปซอยผมร้านผู้ชายที่มีช่างส่วนมากเป็นเด็กวัยรุ่น
อืม
เมื่อก่อนช่างที่เป็นวัยรุ่นจะมองพี่สายตาของพวกเขาจะรำคาญพี่นิดๆแต่เมื่อวันจันทร์พี่ตัดสินใจไปตัดผมร้านเก่าปรากฏว่าคราวนี้เข้าไปในร้านพวกช่างวัยรุ่นสายตาที่เขามองพี่เปลี่ยนไปเป็นสายตาที่มีความเห็นอกเห็นใจสายตาของพวกเขาอ่อนโยนลงมากเลยจนทำให้พี่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แม่ค้าที่ขายน้ำหน้าร้านถามพี่ว่าพี่เป็นโรคพาร์กินสันใช่ไหมพี่ตอบว่าใช่เขาก็ยิ้มยิ้มพี่เองก็ยิ้มยิ้ม
อืม อืม
ส่วนพวกเราน้ำตาซึม
โอ้ดีมากดีมากจริงๆในเมื่อเราทำแคมเปญที่มีชื่อว่าเข้าใจพาร์กินสันอันนี้มันเป็นตัวหนึ่งที่ยืนยันกับเราว่าความเข้าใจมันเกิดขึ้นจริงส่งผลดีต่อคนที่ป่วยเรื่องนี้จริงๆ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
คำว่าสายใยนิเทศสายใยสังคมมันอยู่ในหัวพวกเราตลอดส่วนใหญ่เราก็จะเป็นงานบันเทิงพออะไรที่เรารู้สึกว่าทำเพื่อสังคมได้แบบเป็นสายใยสังคมเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันดีนะมันแบบเป็นการใช้
อืม ครับ อืม
ความสามารถด้านการสื่อสารของพวกเราเนี่ยเอาไปทำประโยชน์เพื่อสังคมก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาจากพี่ตุ๊กชมรมเพื่อนพาร์กินสันคราวที่แล้วเราทำให้คนรู้จักว่าโรคพาร์กินสันเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นกลยุทธ์เชิงรุกทำยังไงที่เราจะลดอัตราการเป็นพาร์กินสันลงไป
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็คือไปแบบว่าหัวโล่งๆเลย แต่สิ่งที่ได้มาคือแบบบีก็เรียกเลยว่าคือบีทองคำอ่ะ เพราะว่าคือเราคิดว่าโรคนี้
อืม
ใครๆก็มีสิทธิ์เป็นได้แล้วเราไม่มีทางที่จะรู้เลยว่าเราจะถูกหวย
ครับ
คือจะเป็นโรคนี้ตอนอายุเท่าไหร่
อืม อืม
คือมันเหมือนแบบใช้ชีวิตอยู่บนความลุ้นน่ะ
อืม
แต่สิ่งที่คุณหมอบอกก็คือว่าหมอค้นพบวิธีการที่จะป้องกันได้
อืมครับ
แต่ โชคร้ายก็คือว่าตอนนี้สถิติลงมาจนถึง 40 บวก แต่แอปที่คุณหมอคิดขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณอายุ 40 แล้วคุณตรวจ
อืม
ทุกปี คุณจะรู้ว่าคุณมีความเสี่ยงไหมตั้งแต่เนิ่นๆ
ครับ
ถ้าคุณรู้ว่าคุณเสี่ยงตั้งแต่เนิ่นๆ คุณมาหาหมอเร็ว มันป้องกันได้ แล้วก็รู้สึกเลยว่าอันนี้มันใหญ่กว่าหนที่แล้วมากแน่นอนว่าต้องครูกี้อีกแล้วค่ะ
อืม <laughs>
มันมีเพลงบอกโปรดส่งใครมารักฉันทีใช่ป่ะ <laughs> แต่อันเนี้ยโปรดส่งบรีฟทองคำมาให้ฉันที
โปรดส่งบรีฟ ให้ฉันที
ฉันรับแล้ว
<laughs> ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องไปเทส
ตอนแรกๆเราได้เล่นก็รู้สึกว่าแอปเขาก็โอเคนะอะไรเงี้ยมีให้ทดลองเดินเหมือนลองเล่นเกมตอบคำถามอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแอปเนี้ยน่าจะแบบสื่อสารได้อีกด้วยความแบบ
ครับ ครับ
พวกเราเรียนการสื่อสารมาอะไรเงี้ยครูกี้ก็เริ่มแบบเอ๊ะครูว่าต้องกราฟิกมาแล้วเราก็เอ๊ะครูเราเขียนโปรแกรมกันได้เหรอเราไม่ได้เรียนมาทางนี้อะไรเงี้ยแต่ว่านี่คือมหัศจรรย์ครูกี้
อืม
ตัดสินใจว่าเดี๋ยวขอโทรหาเกตเพราะว่าสอนหนังสือมา 20 ปี ภาพกราฟิกที่ขึ้นมาในสมองครูเนี่ย คือเกต
ตอนแรกค่ะครูกี้ให้ไปช่วยออกแบบเรื่องโลโก้ดูเรื่อง
อืม
Key Visual และ Branding เราจะสื่อสารกับคนที่ยังไม่เป็นพาร์กินสัน เราต้องการที่จะให้เขารู้สึกว่า เขาต้องสนใจมันนะแต่ว่าเขาต้องไม่กลัว
ครับ
และเขาต้องรู้สึกว่ามันเป็นมิตร เราก็เลยออกแบบออกมาจะมีเส้นหยิกหยักหยิกหยักเพื่อสะท้อนของความเป็นพาร์กินสัน มีความสั่นๆของพาร์กินสัน
ครับ
ตัว P กับตัว D เราทำให้มันดู
อืม
friendly ขึ้น โดยการที่เราทำ character ให้มัน อันนี้ค่ะจริงๆเราก็ดู research ว่าจริงๆเมืองนอกมีการใช้การ์ตูน
อืม
หรือว่ามีการทำ character พวกนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้มันดู friendly
ครับ
เพื่อใช้ในการสื่อสารเรื่องยากให้เข้าใจง่ายขึ้น เราก็เลยลองเอาเรื่องนี้มา adapt โดยภาพรวมแล้วก็อยากให้มันรู้สึก engaging แล้วก็ modern มันก็เลยเป็นที่มาว่านี่คือโลโก้
อืม ครับ
checkPD อันปัจจุบัน พอหลังจากทำโลโก้เสร็จก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมทำการทดสอบของจริงที่โรงพยาบาลจุฬางานคอนเซ็ปต์มันน่าสนใจมาก
อืม
แต่ว่าจริงๆ มันน่าจะยัง user friendly กว่านี้ได้อีก ก็เลยอาสาเข้าไปช่วยงานในส่วนตรงนี้ขึ้นมาค่ะเรื่องที่สำคัญที่สุดในการทำทุกอย่างคือเรื่องของ
อืม
accessibility เราต้อง make sure ว่าทุกคนใช้งานได้ง่าย ไม่ว่าจะใช้ในเรื่องของการทำฟอนต์ในเรื่องของสี ที่ว่ามันต้อง contrast ให้เห็นภาพชัดเจน แม้แต่ในเรื่องของ flow ใน user flow ว่าทำยังไงให้คนเขาใช้งานได้แบบไม่ต้องคิดมันก็เลยทำเป็นหน้าที่ของเราที่เราคิดแทนเขาว่า
ครับ อืม อืม
เอ๊ะ เราลดขั้นตอนตรงนี้ได้ไหมเพื่อให้ตรงอื่นมันใช้งานง่ายขึ้นค่ะ
อืมเราถือว่าของพร้อมแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือจะโปรโมทอย่างไรที่ทำให้คนเนี่ยสนใจแล้วก็มาโหลด Application เนี้ยไปใช้
เราอะจะ launch สิ่งนี้ซึ่งเป็นสิ่งใหม่มากอันดับแรกก็คือคนก็ยังเชื่อว่าโรคพาร์กินสันมันก็น่ากลัวเราต้องทำให้สิ่งนี้ไม่น่ากลัว
ครับ อืม
ต้องทำให้สิ่งนี้น่ารัก
ครับ
อยากให้ทุกคนเข้ามาโหลดอย่างที่สองก็คือว่าเราจะ launch แอปในช่วงที่มิจจี้เต็มบ้านเลย <laughs> จะให้กดลิงก์จะให้ดาวน์โหลดอะไรทุกคนกลัวหมดเลย
อืม
เราจะทำยังไงให้ทุกคนรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าเชื่อถือ
อืม
อันเนี้ยน่าโหลดแล้วมันเป็นประโยชน์จริงๆและที่สำคัญก็คือว่า
ครับ อืม
พอคุณโหลดเสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงให้คุณสนุกที่จะเล่นมัน เพราะว่าคุณหมอบอกว่ากว่าจะจบแบบทดสอบเนี่ยมันประมาณ 15-20 นาทีเชียวนะมันก็คือต้องมีเวลามากพออะไรเงี้ย
โอ้โฮ ครับ
เราก็เลยคิดว่าการสื่อสารเนี่ยแหละ อย่างชาวนิเทศเนี่ยแหละเนี่ยคือความถนัดของเราละ
อืม อืม
เราต้องทำทุกอย่างเพื่อแก้โจทย์พวกนี้ให้ได้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยงานนี้ได้ก็คือ
ครับ
Creative กับงาน Production ที่ดี
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าต้องเป็น
และใครนะ
จังก้าค่ะวันนี้ก็คือน้องหลินตัวแทนจากจังก้าค่
จังก้าเนาะ ได้ สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ จากโจทย์แรกคือเราอยากได้ความเข้าใจง่าย แล้วก็ที่พี่บีบอกว่าทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเราไม่ใช่มิจฉาชีพ
ครับ
เราก็เอ้ยมันใช้ได้จริงๆแอปเนี้ยรู้สึกว่าพอทำหนังขึ้นมาทั้งทีแล้วว่าเข้าใจง่ายไม่พอ
อืม
อยากจะรู้สึกเหมือนแบบว่า มันจะต้องมีของอะไรให้มันเห็นให้คนจดจำได้อะค่ะเลยคิดว่าการเล่าด้วยเพลงแล้วการใช้เพลงแรปแล้วพอเพลงปุ๊บก็เลยต้องมี
อืม อืมอืม
มีท่า
ท่าเต้น
ท่าเต้น
เต้น
<chuckles>
ไหนๆเราจะเอาแบบนี้ละแล้วแปลว่ามันก็เลยต่อไปถึง radio spot ได้ด้วยอะ
ดูสปอต
อืม
ค่ะทำให้คนจดจำได้จำคำว่า checkPD ให้ได้
ครับ
โดยแบบมันจะมีทำนองเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คนที่มาทำท่าเต้นให้ก็เฟิร์สนะคะเป็นนักเต้นรำ
เปิด
อา
มือหนึ่งของคณะเราค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
พอได้คำว่า checkPD ละได้เนื้อร้องละ first เอาโจทย์มาแล้วก็มาคิดท่าเต้นออกมาให้มันกลายเป็นตัว
อืม
P กับตัว D แล้วก็แบบ
อืม
ปรบมือกันแบบว่า <laughs> มันทำได้จริงๆคือ
จำได้
พอ mix เสียงทำเพลงไปทำกันที่น้องจ้ำรุ่น 46
ผม landing ถึงเมืองไทยปุ๊บเนี่ยก็ค้นพบว่าบังเอิญตรงวันที่น้องอัพต้องมาอัดเสียง เพลงร้องเพลงนี้พอดีก็เลย ต้องเดินทางไปที่สตูดิโอทันทีครับตอนนั้นน้องอัพเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยร้องเพลงแรปมาก่อนอะไรเงี้ยฮะต้องมานั่งแบบทีละประโยคทีละประโยคเพราะว่าบางคำมันก็ไม่ได้ร้อง ง่ายมากอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วทำออกมาได้แบบสนุกมีแบบ character ขนาดนี้ถือว่า เจ๋งครับ
โอ้โหยากมากแต่ว่าต้องขอบคุณพี่ตั้มด้วยที่แบบว่ามาช่วยอัดเพลงแล้วก็มาช่วยท่อนแรปทั้งหมดด้วยนะครับผมก็ดีใจมากครับที่ได้ทำงานร่วมกันนะครับ
คนสำคัญที่จะเป็นดาราเอกเนี่ยครับไม่ทราบว่าเป็นใครครับ
ระดับนิเทศจุฬาแล้วเราต้อง 40 อัพแล้วก็เรท R ด้วย
เรต R ด้วยนะครับ
อาตุ่ยไม่ได้แบบว่าเหมือนที่พวกเราชอบดูไม่ใช่พวกเราไม่ได้ดู
อ๋อ
นางเอกของอันเนี้ยเราอยากจะได้คนที่แบบว่าสามารถสื่อสารไปถึง target 40 บวก
อืมอา
แต่ยังดูดีอยู่
อา
แล้วก็ต้องมาเล่นคู่กับพระเอกที่คือน้องอัพรุ่น
อืม
49 ด้วย
ครับ
ตัวอาเองอาเป็นคนไม่ค่อยมีสาระใช่ไหมคะ
ครับ
อาก็จะคิดถึงแบบสิ่งที่เป็นความสนุกแล้วก็ตัดสินใจกระโจนลงไปทันทีถ้าอะไรที่มันแบบนิเทศโอ้ยกูเอาหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อืม อืม อืม
เราพบว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันมีคุณค่ามากเลยหลิน
อืม
มีความหมายมากๆ
ครับ
เป็นสิ่งที่แบบช่วยทำให้หมอเหนื่อยน้อยลงโรงพยาบาลเหนื่อยน้อยลง
อืม อืม
คนในครอบครัวของใครบางคนเมื่อเขาเช็ครู้ตั้งแต่เนิ่นๆ จะได้ป้องปรามคือแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเหมือนกะโหลกกะลาพี่โอ๊คแต่มันได้แบบผลลัพธ์ที่ดีมากๆเป็นประโยชน์มากๆ
อืมอืม อืม
ทุกครั้งเลย
นอกจากนางเอกเรต R อย่างอาตุ่ยแล้วยังมีนางเอกเรตอื่นอีกจริงไหมครับ
มีเหรอคะไม่เห็นมีเลยค่ะ
แอป checkPD 40 เมื่อไหร่โหลดได้เลยค่ะ
อ๋อน้องแอฟเหรอคะน้องแอฟเขาไม่ได้เป็นนางเอกค่ะถ้านางเอกต้องมี love scene กับพระเอกน้องแอฟเขาเป็นฝาเฉยๆเอาไว้เปิดเอาไว้ปิดเอาไว้เรียกให้คนมาดูเยอะๆพอเป็นน้องแอฟแล้วคนอยากดูค่ะเพราะว่าถ้าเป็นตุ๋ยใครจะดูล่ะคะพี่นะคะก็ขอบคุณน้องแอฟด้วยเนาะคือจริงๆแล้วขอบคุณทุกๆท่านมากๆคือแอฟงานยุ่งแล้วก็อะไรต่อมีอะไรมากมายก็ยังเต็มใจเต็มที่แล้วก็มาถ่ายทำให้กับเราด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับผมเยี่ยมมาก
เลือดนิเทศนะคะเลือดนิเทศเลือดนิเทศ
checkPD checkPD เช็ค checkPD checkPD เช็คโหลดแอปเลย ไปเช็คกันเลย
ครั้งที่แล้วเนี่ยลักษณะของแคมเปญคือเราส่งตู้มออกไปทุกทางเป็นวงกว้างๆ
อืม ครับ
แต่แคมเปญนี้มันจะซับซ้อนกว่าตรงที่ว่ามันไม่ได้แค่อยากให้คนแค่รับรู้
อืม อืม
เราต้องการให้มี action ต่างๆตามมาเป็น step step ซึ่งเราก็โชคดีมากที่ซองกฐินของครูกี้อะค่ะก็เลยต้องแจกให้พี่จูในการทำ PR พี่จูก็ส่งทีมตัวตึงมาให้เลยว่าทีมนี้เด็ดสุดเพื่อช่วยเราประกบกับการทำ PR ออกไปว่า
ครับ
เวลามีหนังเราต้องมี article มีเนื้อข่าวมีการให้สัมภาษณ์ของคุณหมอมีการให้ความรู้คนว่าการจะใช้แอปมันมีวิธีใช้อย่างไรแล้วซองกฐินของครูกี้อะค่ะคือไม่ได้อยู่แค่นักศึกษาปริญญาตรีอย่างเรานะคะ
ครับ โอ้โฮ
ลามไปถึงปริญญาโทด้วยอย่างมีเดียค่ะก็ได้พี่เล็กที่เป็นนักศึกษาปริญญาโทแล้วก็ทำบริษัท
ครับ
PhD ช่วยเต็มที่มาก
อืม
แล้วถ้าอยากให้มีภาพที่ชัดเจน ทางโรงพยาบาลก็มีงานแถลงข่าวได้ไหมไหนๆก็ไหนๆครูกี้แบบอิมเอาซองไปแจกคนทำอีเวนต์หน่อย
อืม
ก็ได้เพื่อนรุ่นได้ออม33ที่มีบริษัท
ครับ
organizer เขาก็มาจัดงานแถลงข่าวให้เพื่อที่ให้นักข่าวเนี่ยได้ข้อมูลได้ภาพได้อะไรที่จะเอาไปตีฟูต่อให้เราแล้วก็มีการทำคล้ายๆเป็น
อื ม
kit ง่ายๆเป็นภาพข้อความอธิบายคุณหมอเขาก็เอาแอปเนี่ยไป train ให้อสม. train ให้พยาบาล
ครับ
ที่จะลงไปช่วยคนในจังหวัดต่างๆ
แล้วน้องมดเนี่ยครับมีส่วนร่วมในแคมเปญเหล่านี้ยังไงบ้างอะครับ
ครูกี้โทรมาคือมดพี่อยากได้คนที่ช่วยประสาน10ทิศ
อืม
เราก็คือทำงานกับสมาคมมาเรื่อยๆก็เลยพอจะรู้จักพี่ๆน้องๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยรับคำเชิญของครูกี้ทันทีเลยตอนเข้ามาก็คือเหมือนกับเราอะต้องคอยจับเป็ดใส่เราอะค่ะเราก็เปรียบเหมือนแบบ
<chuckles>
พี่ๆรุ่นต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนเป็ดเนาะเราก็ทำงานได้หลายอย่างก็เลยรู้สึกว่าเราจะเข้ามาทำยังไงที่จะทำให้พี่เขาโฟลว์มากขึ้นซึ่งบางทีแบบ
อืม <chuckles>
กว่าจะประชุมแต่ละอันนะคะบางทีพี่หลายท่านแล้วก็บางท่านก็จะคิวกว่าจะได้เนาะเราก็ต้องโทร
อืม
พี่ขอโทษ
พี่คิวนี้ได้ไหมคะอะไรเงี้ย
มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่จะสามารถเอาสิ่งนี้ ออกไปหาคนที่ไม่จำเป็นต้องเดินทางมากรุงเทพเพื่อพบหมอเฉพาะทางได้
อืม ครับ
ให้เขาสามารถดาวน์โหลดใช้ test เอง หรือ แพทย์พยาบาลที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ใช่แพทย์เฉพาะทาง สามารถช่วยให้คนสามารถตรวจหาพาร์กินสันสัญญาณของพาร์กินสันก่อนได้ที่สำคัญคือต่อให้วันนี้เรายังไม่สามารถวัดผลได้
อืมอืม
100% ว่าอันนี้เสร็จแล้วเพราะมันไม่เสร็จ
ครับ
มันยังต้องทำต่อ สิ่งที่เรียบร้อยไปแล้วคือใจมันฟูแล้วพอเราได้ทำเรื่องนี้ออกไปแล้วมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วค่ะ
อืม ครับ
หมอกำลังจะเดินออกจากที่ โรงพยาบาลที่เพชรบุรีเพราะคิดว่าตรวจเสร็จมาแล้ว590 ท่านนะครับกำลังจะเดินออกมา มีผู้ป่วย ถูกเข็นเตียงเข้ามาหนึ่งลูกบอกว่าหมอช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยดูหน่อย เราก็มาถามเขาว่า ทำไมถึงรู้ว่าเรามีตรวจพาร์กินสันนี่ อ้าวก็โครงการ checkPD ไงที่เราเห็นอยู่ในโฆษณาที่ส่งมาอะไรต่างๆในจุดตรงนี้ ฟังดูแล้วเห็นไหมครับสิ่งที่ทุกท่านทำสิ่งที่ทุกท่านช่วยเหลือกันมาเนี่ยผลที่เห็นเนี่ยลงไปถึงผู้ป่วยที่เขารู้และเขาเข้ามาถึงการรักษา
คือบางทีเขาอาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นเป็ดนะแต่รู้สึกเลยว่าทางด้านการสื่อสารเนี่ย เขาเป็นแบบ นิเทศมืออาชีพมากค่ะ
ครูหนึ่งคนกับนักเรียนทั้งกองทัพทำอะไรได้มากกว่าที่คิดไม่ใช่แค่ได้ทำงานด้วยกันแต่เราได้ทำสิ่งดีๆกับคนอื่นดังนั้นความสุขมันก็เลยล้นออกไปเลย
อืม ครับ อืม อะฮะ
แล้วครูเชื่อว่าเรายังทำต่อไปได้อีกเยอะๆไม่ใช่หยุดแค่นี้
อืม อืม
ตราบใดที่เรายังเป็นสายใยนิเทศเราจะช่วยสังคมแบบนี้เราจะเป็นสายใยสังคม
สุขสันต์วันเกิดครบรอบ 40 ปีนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
40 4ผู้ชายก็เด็กกว่าปะเขากินเด็กอ่ะ
อิจฉาเนาะ
อิจฉา ผู้ชายดูดีมากเลยนะ
เช็ค เช็คเช็คเช็ค CR 10 20 30 40 ไม่ใช่ปัญหา อายุที่เพิ่มขึ้นมา ผมไม่ถือสาเรื่องปกติ ความรักของผมนะสิ ยิ่งเติมตามเกณฑ์เข้าใกล้วัยทองของขวัญที่เตรียมให้แฟน เป็นของแทนใจให้คุณ
กระเป๋าแบรนด์เนมใช่ปะ
เอ้ย จริงดิ
น้ำหอม
ไม่มีแน่แน่
เพชรพลอย
ไม่มีตังค์หรอกครับ
ทริปทั้งเมืองปารีส
เอาไว้ครั้งหน้าเถอะฮะ ผมมีแค่ความห่วงใยอยากให้คุณไปนานๆมอบให้ผ่านแอป checkPD อ่ะงงละสิว่าเช็คอะไร ถึงคุณยังแจ่มยังใสโรคภัยไข้เจ็บก็ควรเริ่มคิด 40 เป็นวัยใกล้ชิดกับความเสี่ยงโรคพาร์กินสัน เช็ค PD เช็ค PD เช็ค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 โหลดแอปเลย ไปเช็คกันเลย checkPD checkPD เช็ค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 มาเช็คให้รู้ก่อนโรคพาร์กินสันป้องกันได้
ใช่ค่ะ แอป checkPD 40 เมื่อไหร่โหลดได้เลยค่ะ ตรวจประเมินความเสี่ยงโรคพาร์กินสันได้ง่ายๆ บนมือถือของคุณเอง โหลดแอป checkPD พาร์กินสัน ยิ่งเช็คเร็ว ยิ่งรู้เร็ว ยิ่งป้องกันได้
checkPD checkPD เช็ค checkPD checkPD เช็ค
ที่บอกว่าเต็มที่คือเราเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าเอ๊ะอันนี้เราช่วยได้นี่อันนี้เราทำได้นี่ เราไม่ต้องรอให้คนอื่นมาทำทำเลย
คิดกันอย่างเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นการชวนกันมาทำ
มนุษย์พันธุ์เต็มที่เวลามันมารวมกันอ่ะมันเต็มที่ขึ้นไปอีกมันสนุกอ่ะมันแค่ได้กลับมาเห็นหน้าเห็นตายิ้มให้กันแล้วก็ทำอะไรดีๆอ่ะมันเป็นรางวัลชีวิตน่ะ
จริงๆเด็กนิเทศทุกคนเรารู้จักตัวเองดีแล้วเราก็รู้ว่าใครทำอะไรได้แล้วเราไว้ใจซึ่งกันและกัน
แต่ละคนก็มีของเป็นของตัวเองมีความสามารถมีความถนัดพอเอามาแชร์กันแล้วมันเหมือนประกอบร่างอ่ะมันก็เลยได้ผลงานที่สมบูรณ์เป็นงานชิ้นเอกของพวกเรา
ผมเชื่อใจครูกี้ครับแล้วก็ความเต็มที่แบบนิเทศศาสตร์ครับ
พวกเรามีความหลากหลายแต่ว่าพวกเรารวมกันได้เราเรียนด้านการสื่อสารทำให้เราสามารถทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายได้นะครับ
เรามีความผูกพันต่อการผูกพันต่อคณะและสายใยต่อสังคมก็คือ เรานำความผูกพันอันนี้มาทำอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นกับสังคม
แฮชแท็ก เพราะนักเรียนของครูเท่านั้นเลยเพราะนักเรียนของครูเต็มที่กับโครงการนี้จริงๆ